ครับขั้นตอนแรกแล้วก็ นำหนังหมูมานะครับ มาตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมพอดีพอดี อืม จากนั้นเราก็ได้แผ่นสวยๆนะครับ แล้วก็มาบั้งนะครับผม บั้งด้านในนะครับด้านด้านที่เป็นน้ำมันนะครับผม จากนั้นก็นำหนังหมูที่เราบั้งเสร็จนะครับผมเอามาล้างนะครับผมใส่เกลือนิดนึงนะครับ ขยี้ล้างนะครับผมทำความสะอาด
หง
แล้วก็ล้างเอาไป ผึ่งให้แห้งนะครับผมครับผมอันนี้ก็ผึ่งให้มันหมาดนะครับผม แล้วเราค่อยเอาไปหมักอีกทีหนึ่ง อันนี้เราก็จะหมักนะครับหมักหนังนะครับผม
ที่จะได้กินกุ้งกินรสชาติแค่ปีนี้แหละ
เราใช้ซอส ซอสผัดหมู หมูผัดเกาหลีนะครับหมัก หมักสักนิดนึงครับพอ มีรสชาติหอมหวาน แล้วก็ค่อยใส่น้ำจิ้มอีกทีนึงตอนเวลากินครับ ขยำให้เข้ากันนะครับ ก็เอามาย่างนะครับแล้วก็ ใช้ อะไรหนักๆมาทับนะครับของผมก็ ช่างครับใช้ลูกสูบครับผมห่อด้วยฟอยล์ป้องกันความสกปรกแล้วก็ทับไว้ไม่ให้มันงอนะครับ
พี่เจ
นี่
อ่านี่ครับสุกแล้วเราก็ซอยนะครับผม
นั่นแหละเขาเรียกเล่นน่ะ
นี่มันไม่ไหม้เหรอ
หางหางไม่เล่น
ซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับผมพอคำ
มาเล่นต่อ
นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวมันจะกรอบเลย
ครับผักที่เราใช้กินนะครับก็จะมี ไอตัวนี้จะเป็นอ่าสลัดคอสนะครับแล้วก็อันนี้ใบ ใบชาเกาหลีหรือใบ อะไรนะ
ใบมอนบ้านเขาเลย
โอบะ
ใบโอบะอ่าโอเคใส่เพิ่มใส่เครื่องเคียงเข้าไปนะครับ
เออใส่นี่ไปด้วยแซ่บอยู่
เออใส่
เนี่ยใส่พริก
ใส่พริกใส่อะไร
สักนิดนึง
ใส่พริกใส่กระเทียมเข้าไปสักหน่อยเพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ
กระเทียมหน่อย อืม
โอเค อ่า
โอ้ยกินยากเอากินเมี่ยงคำ
เออ
เมี่ยงคำ
อืม